คือไม่มั่นใจค่ะเวลาถ่ายรูปเวลาหันข้างนี้มันจะเห็นขอบหน้าตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เลยค่ะไม่สวยไม่ละมุนลูกกระเดือกด้วยเวลาถ่ายรูปมันจะโผล่เราเป็นผู้หญิงแล้วเนาะจะไม่มีลูกกระเดือกมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะมีเพื่อนมาทำที่นี่อยู่แล้วค่ะก็เลยมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นกับคุณหมอเลยมาเลยค่ะไม่ลังเล
คือปีกจมูกเนี่ยเวลาทำเนี่ยเราจะต้องทำให้ม้วนเข้ามา ถ้าเกิดอันนี้ถ้าตัดไม่ดีรูจมูกเขาจะแคบอย่างนี้นะจะเสียรูปไปเลยนะเพราะปีกจมูกนี่ทำยากนิดนึงซึ่งเราระวังตรงนี้อยู่แล้วให้ทุกคนนะแต่ละคนทำไม่เหมือนกัน ส่วนกรามก็เดี๋ยวจะผ่าตัดในปากนะก็จะได้กรามเรียวเลยจากนี้ถึงนี้เลยตัดทีเดียวจบจะไม่มีเหลือมุมอะไรให้ที่แบบบางคนเขาตัดเนี่ยจะเหลือมุมทีหลังเนี่ยเราก็จะตัดไล่มาถึงปลายคางเลย ส่วนกระเดือกนี้เคยทำมาแล้ว ก็จะทำยากขึ้นนิดนึงเพราะว่าต้องระวังเรื่องเสียงเป็นสำคัญพอดีเขาผ่ามาเป็นตรงนี้แล้วธรรมดาเราจะผ่าข้างบนนี้แต่ว่า พอดีมีแผลตรงนี้แล้วก็เนื่องจากแผลก็เห็นชัดอยู่ ก็เดี๋ยวต้องแต่งแผลแล้วก็ไหนก็ทำทางนี้เลยใช้ที่เดิมดีกว่าเพราะมีอยู่แล้ว แต่เป็นไม่ได้เราควรจะเลี่ยงเราควรจะไม่ควรจะผ่าตรงๆก็เดี๋ยวทำให้ดีไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างนะก็ทำนี้ทำนี้ทำนี้นะให้สวยๆนะ
ตื่นเต้นมาก จะสวยแล้วเดี๋ยวรอดูเนาะ